กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับ
เย่
อะไรกล่อง
สุ่มอีกแล้วเหรอพี่โบ
วันนี้มากล่องสุ่มครับ
เรามี insert จากญี่ปุ่นปะ
ไม่ไม่มีอันนี้ของไทย แต่วันนี้กล่องสุ่มร้านนี้มาจากของร้านดีทอยคอลเลคชัน
ว้าว
อ๋อ
เออ
อันนี้บอกก่อนไม่ได้สปอนเซอร์นะซื้อเอง อยากเล่น
อ๋อ
อ่ะฮะ
อ่าก็เลยไปถามเขาว่ามีกล่องสุ่มแบบคล้าๆไหม
อ่ะ
เขาบอกมี
อ่ะ
อืม
อ่าเขาแจ้งมาราคา
โอเค
ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทเลยเหรอ
ห้าพัน กล่องนี้ ห้าพัน
ไหนกล่องขนาดไหนพี่โบขึ้นมาดูดิ
อ่ะมาดูเลย
ไหนห้าพันจะขนาดไหน
นี่ ห้าพัน บาท
เดี๋ยวเอามือออกไม่ทัน
เอ้ย เดี๋ยวเห็น
เฮ้ยเจอของหายากอีกแล้ว
เดี๋ยวเห็น
ลบ
อ่ะ
เจอของหายาก
นั่ง
โอเค มา มันจะคืออะไรมันจะคืออะไร
โอ้ อย่างแรกเลย
เนี่ยของหายาก
ของหายากเยอะเหรอโอ้ยหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นด้วย
เฮ้ย หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น
หายากไหมล่ะ
โอ้พี่อยากอ่านจังเลย
โอ้โห
อ่านออกเหรอ
มีมีเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ออก
เอ้ยรีวิวกล่องสุ่มพี่
เรื่องอะไร
โอ้ตอนแรกกูนึกว่าแฟนตาเซียอาเฟส
เฟด
เฟส
อ่า
ชื่ออะไร
เป็นงานเป็นเซเบอร์ครับ คลาสเซเบอร์
คา
หนูว่า
อ่
เซเบอร์
เซเบอร์เขาถือดาบอ่ะมันเซเบอร์อยู่แล้ว
า คลาสเซเบอร์ครับ
ชื่อต้องต้องการชื่อ
ชื่ออะไรวะ
ลิงก์เหรอ เออมันเขียนชื่อลิงก์ข้างหลังอะ
ชาวมังชาวอะไรนะ
เนี่ยลิงก์
ลิง
ไม่ใช่หลิงชื่ออะไรครับ
มันเป็นชื่อภาค
อันนี้ชื่อคลาสเหรอนี่ชื่อภาคเหรอหรือว่าอะไร
แล้วแล้วชื่อคนนั้นอะ
ชื่อชื่อตัวชื่อตัว
ชื่อตัวละครชื่อ
ขาจากไซเบอร์ถูกแล้ว
เอก
เอส พี เอ็ม
ชาวมันนี่ชาว
เอส พี เอ็น จะไม่ต้องยุ่งอ่ะมันเป็นรุ่นของมัน
ชาวมัง
อ่ารู้
อ่า
ชื่อ
ละ
อ่า
อะไร
หนึ่งกล่องละ
ว้าวอันนี้คุ้นมาก
เขาคือใคร
ว้าวทำไมมันคุ้นจังวะ
ผมไม่ได้เล่นว่ะ
โชว์หน่อยสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว้าวคุ้นจังวะ
เฮ้ยนี่คุณน่ะ ลูแปงเหรอ
ลูแปง
เออเออเออ
พูดถึงรูแปลงละเขา
ลูแปง
อยู่บนรูแปงด้วยเหรอวะ
มาเดี๋ยวหยิบมาทีก็นี่เลย
ลูแปงที่สามนี่หว่าใช่ปะ
ใช่ใช่
อ่า
เลยถึงบอกไงอ้าคุ้มจังแล้วมาสองตัวด้วยนะ
เฮ้ยมาสองตัวคู่กันเลยเหรอ
นี่ไงหยิบพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
อ่าคนนั้นเขาชื่ออะไรนะไม
มิเนะฟู มิเนะฟูจิโกะ
อามิมิเน่ฮะ
มิเนะฟูจิโกะ
ฟูจิโกะโอเคมิเน่
นี่ไงเขียนไว้อยู่แล้วมิเนะฟูจิทุยฟูจิโกะ อ่ะแล้วอีกคนนึงใครเขียนว่า
ลูแปง
ลูแปง
รูแปงที่สาม
ที่สาม
ทำไมมันมีที่สามที่สองที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ
ก็รุ่นคนรุ่นหนึ่งก็เป็นอาแซงลูแปงไง
ที่มันดังสุดๆแล้ว
อ๋อ
อ่า
เออ
อืมมันจะมาเป็นคู่ๆนะช่วงเนี้ยมาเป็นคู่ๆเลย
เฮ้ยนี่คุณคุณว่ะ
โหอันนี้ ต้องมีทุกกล่อง
เฮ้ย
ดราก้อนบอล
สุ่ม
แมวทองด้วย
เออเออได้แมวทองมา
ทุกคนใช่ไหมแมวทองด้วย แล้วก็เป็นดราก้อนบอลอัน
อืม
โชว์เลย
นี้เซต
อัน
บอล
เซตนี้คู่เลยนี่ใช่ไหม
นี้คือได้สองแบบเลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่
ตามหน้ากล่อง
อันนี้เซตนี้เซตคู่เลย
ต่อยต่อย
เขาจะเอามายืนกันได้แบบนี้ใช่ไหม
อันนี้เหมือนเราเคยได้มารอบนึงแล้วนี่
ใช่ครับนี่เราจะมาเขาจะมายืนกันได้แบบนี้
อืม เราเคยแกะออกมาป้าจำไม่ได้แต่ว่า
รู้สึกเคยแกะนะคลิปเก่าๆอะ
เคยแกะ
งาน
เคยแกะ
แล้วมั้ง
ดีอยู่อ่ะ
อืม
นี่เคยแกะแล้วบางกล่องก็มันซ้ำๆจะเคยแกะกันมาแล้วล่ะ
หนักด้วย ใช่
อ่ะต่อ
แปลว่าญี่ปุ่นเขาอาจจะชอบกันมาก
โห
เลม
เลม
อันนี้เลม
เลม กับแรม
เลม
เลมเลม
แต่เนี่ยเลม
เลม
เลมเนี่ยเลม
แต่ตัวเนี้ยเลม
ชื่อก็บอกอยู่
เลม
รู้แล้วมันมีสองตัวไง
เลม
ลีซีโร่
แต่ว่าตัวหัวฟ้านี่แบบเป็นคนเขาชอบเยอะมากกว่า
ใช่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 
เออเราได้ตัวดีไป
ใช่ใช่
ทำไมเขาชอบสีฟ้ามากกว่าสีชมพูอะ
บทบาทมั้ง
น่ารักกว่า
เหรอ
บทบทมันเยอะกว่าด้วย
มัน เออบทมันเยอะกว่าใช่
บทบาทมันเยอะกว่า
น่ารักกว่าก็
<laughs> หน้ามันเหมือนกัน
ไม่มั้ง
หน้าเหมือนกันเลยดิแค่เปลี่ยนสี
<laughs> เพียงแค่สี
อันนี้น่ารักกว่า อันนี้ดี
มา ช่วงนี้นารูโตะมาบ่อยจัง
เฮ้ยนารูโตะซีรีส์เดียวกับ
นารูโตะสองรายการ
ซีรีส์เดียวกันเลยนี่ใช่ไหมกับไออันเก่าที่เราเปิดได้ด้วยนะ
อ่าใช่
โอ
ใช่
แค่ artwork ก็ใช่แล้วพี่
้
อืมใช่เลย
ใช่
ใช่เลย
ทาคาชิ โอ้สวยว่ะ โอ้ย มาเป็นซีรีส์เลยอะทาคาชินี่สวยมากเลยอะอันนี้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อมันละ
กาละ
การะ
เขาคือใครอ่ะ
อ่านี่ไง เป็นหมู่บ้านทะเลทรายไงพี่โบได้ดูปะเนี่ย
อย่าเลยเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูก็แปลงร่าง
เฮ้ยหรือว่าพี่โบ
ไม่ต้องดูแล้วพี่
อีก
พี่โบน่าจะชอบตัวนี้นะ
โบ
พี่โบไม่เคยดูนารูโตะอ่ะ
หรือว่า
ดูช่วงแรกๆเอง
อันนี้ก็มาช่วงแรกๆเลยนะพี่โบ
ช่วงแรกนะอันเนี้ยแล้วถ้าเกิดพี่โบดูเรื่องโจโจ้ไปด้วย ฮะ
Endgame Iron Man
ไม่น่าอ่ะ
งานของอะไร
Endgame ป่ะ
ใช่ Endgame
อ่า Endgame Endgame อ่ะ
อืม อ๋ออันนี้ ก็
Infinity War
Infinity War
ชุดที่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันป่ะ
ที่มัน
ชุดเดียว
อืมอืม
คนละชุดใช่ Endgame ชุดหนึ่ง
กูว่า
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับ
สรุปชุดเดียวกันป่ะวะ
คนละชุด
กูว่าแม่งเป็นคนละชุด
มันเขียนอยู่มาห้าสี่
มัน
เป็นคนละชุดที่ไม่เหมือนกัน
อ่าตัวนั้นนะมาห้าสิบ
อ่าไหนต้นอธิบายนี่มาห้าสิบ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมาห้าสิบอันเนี้ยคือ New Iron Man คือจะคือคนละตัวกัน
อ่ะเขียนมาห้าสิบเหมือนกัน
แต่แต่มันเขียนมาห้าสิบ
มาห้า
ไม่
ทั้งคู่
สิบเหมือนกัน
แต่แต่ว่าเนี่ยจะเป็นคนละตัวกัน เพราะว่าของ Endgame จะแตกต่างกัน
เออว่า
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียว
แล้วตรง ตรงไหนแตกต่างกันนะ
จำไม่ได้ว่าแตกต่างกันตรงไหนแต่ว่าจำได้ว่ามันจะต่างกันนิดเดียว
จักรแลสีเงินกับจักรแลสีทอง
เกมมาร์คแปดห้า
โอ้
ไม่เป็นไร ลองดูแล้วกันอ่ะแล้วก็ลองพิจารณาดูสามสองหนึ่งไป หมดแล้วมั้ง
อ่ะมา หมดเลยกล่องห้าพันหมดเร็วงั้นนะ อันนี้อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อากิโตะ Burning Form
คืออันนี้เป็นร่างสุดยอดป่ะเนี่ย
ก่อนสุดยอด
อ๋อก่อน
ร่างสุดยอดชื่อ Shining Form
อ่ะขึ้นรูปหน่อย
โอ้โห สวยสวยสวย
โอ้อันนี้คล้ายๆกับงานพวกงานเลยนะสมัยก่อนที่เรียกว่างานเลยนะ
นี่ของอะไรเป็นเพสโต้พี่โบ
อืมดูไว้คีบ
งานนี้แพงนะ อันนี้แพงนะ
อ๋อ
แพงใช่ป่ะ
ดูดูสีดิ ดูสีที่เขาลงดิ ให้ดูรายละเอียดนี้แพงนะ
อืม เออ
เออ
เดี๋ยวนี้งานไรเดอร์ก็เข้มๆอย่างนี้แหละนะอ่ะมาต่อเรื่องนี้ทีไรเป็นปัญหาโลกทุกที
เฮ้ยดี อ่ะมา เฮ้ยของดี
เขาคือใคร
เฟดอีกแล้ว
Fate Grand Order อีกแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าน่ารักเหลือเกินใช่ไหมใครวะ
อึ้ง
ไม่รู้ชื่อ
มาอีกตัว
โอ้โห
เฮ้ยนี่ก็ของดีนี่ก็ของดี
เฮ้ย อันนี้
ง่าย
อันนี้ Sword Art Online
ง่าย
โอ้โหพี่บอลทำไมยิ้ม
อะไรนะ พูดใหม่ดิ
ทำไมพี่บอล
Sword Art Online ใช่ไหม
ทำไมพี่บอลยิ้มอย่างเงี้ย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
หน้าพี่บอลออกอะ
ยูกิ
ยูกินะ
ยูกิ
น่ารักมากอ่ะ ตัวละครตัวเนี้ย
ทำไมพี่บอลยิ้มแปลกๆวะ
Sword Art Online จากภาคเท่าไหร่นะ
โอ้เก่งมากเลย
ทำไมทำไมดูแบบแบบแบบมี
สองหรือสามวะ
ภาค
สอง
ความสุข
สาม
เออโอ้โห
โอ้ เฮ้ย ดีใจมากเลยที่ได้ตัวนี้มา
มาอีกแล้วเหรอ
อือหือ
กิตเตอร์แอนกามัว
อันนี้ดีมาก
โอ้ยนี้ดีอันนี้ดีครับ
อันนี้ดีเฮ้ยกล่องนี้ดีนะมี
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
ฮันจิโร่ด้วย
มีทันจิโร่ด้วยนะ
อันนี้กล่องสวยด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คสภาพกล่องดีหัวนี้ของดี
คือเปิดมาอันนี้ดีนะ
สภาพดี
เออ
ดีนะ
แต่ว่าดูไม่มีไม่ปกติ
เฮ้ยขอดูหน่อยว่ามีติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์งานแบรนด์เพโต้นะฮะ
มันต้องมีมอก ป่ะ มันไม่มีมอกด้วยเนาะพี่โบ
เหมือนญี่เหมือนเอามาจากญี่ปุ่นอะ
มีของญี่ปุ่นไม่มีมอกจะบ้าของเขาบอก
ใช่
สภาพกล่องเป็นไงบ้างอะพี่บอล
กล่องสุ่ม
เอ่อมีรอยเล็กน้อยแต่ดูแล้วก็คมคมอยู่อาจจะมีรอยบุบนิดเดียวนิดเดียว
หุยน่ารักอะ ให้ดูท่าโพสน้องอะโห งับงับอยู่ น่ารักมากอะ
นะครับ
น่ารักน่ารัก
ทันจิโร่อะ
ทันจิโร่อะอ่ะ ของงาน
ก็โอเคนี่
ฮันจิโร่นี่ดีเลย
แบรนด์เพโต้เหมือนกัน บันได
อ่าใช่บันได
งานสวยงานสวย
ไม่มีมอกจากญี่ปุ่น
ไม่มี
ยัง
อันนี้สุดท้ายยัง
สุดท้ายละต้องหยิบคู่
อ๋อหยิบทีละสองกล่องเลยเหรอ
ใช่ต้องหยิบสองกล่องว่ามันใหญ่มาก
เฮ้ยโทโรโดกิ
เอ้ยเดี๋ยวสองสีเลยเหรอ
มาคู่ สองสีเลยเนี่ย
พี่โบเออเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าสองสีเลยเนี่ยโชว์
โอ้โหสุดยอด
แล้วลินจะพูดอะไรกับพี่โบต่อมา
ไม่พูดแล้ว อันนี้แม่งต้องเอาคู่ ถึงสวย
ก็ต้องคู่ไง
อุ้ย
ดูหน้าแล้วรู้สึกยังไงเลยโอเคป่ะอ่ะดูหน้าที่เป็นสี
หรือรู้สึกว่าหลินโอเค มาก ๆ เลยที่เป็นสีเนี่ย
หลินนิ่งไปเลย
โอ้ยหน้าสวยว่ะ หน้าสวยมากอ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ก็
คือคน
นั่นน่าจะเป็นคนทำอ่ะคนปั้นฟิกอ่ะ
คนคนปั้น fig นะเนี่ย
อ่ะ
มีหน้าคนปั้น fig ด้วยพี่โบ้ให้ดูใกล้
ไม่เป็นไรสองกล่องนี้แกะเลยครับเทียบเลยเพราะเป็นขาวดำมันเป็นเซตจะได้คนได้รู้ว่าเอ้ยงานขาวดำเนี่ย
ๆแกะเลยเหรอ
จริงๆมันก็มีเป็นคู่เหมือนกัน
อุ๊ย
มีความสุขนะโอ้ดูดิโอ้
รายละเอียดดีมากสีผมสวยมาก
ลิน
ฮะอ่ะต่อ
ใจเย็นๆ
อ่ะประกอบเลยสิใช่เลยนะ
ดูความหน้าตา
งานเขาดีอ่ะดีมากอ่ะ
งานสวยนะงานสวย
เสียงหลงทำไมวะหลิน
หน้าตาโอเคเลยนะโอ้
เออสีแบบโอ้ดูดิพี่บอลยิ่งดูในกล้องยิ่งสวยเลยอ่ะ
สีนี่ดูโอเค
เดี๋ยวให้ดูงานงานขาวดำด้วย
อันนี้งานสีนะ
เนี่ยงานขาวดำนี่ตอนแรกคิดว่าขาวก็ขาวไปเลยดำก็ดำไปเลยแต่ว่าเนี่ยโหมาเป็นสีเทาเลยนะ
โอ้
งานรายละเอียดดีมาก
สวย เหมือนอยู่ในที่มืดอะแล้วมองไม่ค่อยเห็นสีเขาอะ
เออ
สวยนะทั้งคู่สวยมากเลยนะอ่ะ
Take action คู่อะ
อื
ว้า
ม ทวีความหล่อ
อ่าโอเคประมาณนี้นะสรุปกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
สิบเจ็ดเจ็ด
สิบเจ็ดเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ผมมองไม่เห็นด้วยสิบเจ็ดหารห้าพัน
ตกกล่องละสามร้อยบาท
โอ
โอ้้ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่ากล่องมันมีจำนวนเยอะนะเขาก็เลยใส่เข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนว่าสินค้าเนี่ยกล่องเนี่ยสภาพค่อนข้างแบบมียับบ้างมีนิ้งบ้างแล้วแต่ก็แล้วแต่ตามสภาพไป
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม อันที่สวยก็มี
อ่ากล่องสภาพสวยก็มีเรื่องกล่องสุ่มมันอยู่ที่แต่ละคนนะ
ใช่
ว่าชอบไม่ชอบยังไงอ่าไม่ต้องบอกโอ้ยเนี่ยไปเลือกซื้อเองไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าอันนี้เราเล่นเพื่อสนุกเปิดขำๆพี่โบก็อยากรู้เหมือนกันห้าพันจะคุ้มไหมคำตอบคือบอลว่าคุ้มไม่คุ้ม
ใช่ครับ อ่า โอ้คุ้มอยู่
แล้วหลิน
คุ้ม
หลินหลินได้ตัวที่ชอบแล้วแกะไปเลยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
คุ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเฮ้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 ย